Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวประสบการณ์การใช้มือถือเครื่องหนึ่งนะผมที่ผมได้ unbox แกะกล่องไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือ TCL 20R 5G นะครับผมมือถือ ห้าจี ราคาประหยัดจาก ที ซี แอล นะฮะ เพราะว่าราคามือถือเครื่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับณตอนนี้นะหรืออาจจะถูกกว่า สี่พัน นะครับถ้าได้โค้ดส่วนลดจากช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เริ่มต้นอย่างแรกนะครับผมท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่อง หน้าจอนะฮะนี่ท่านผู้ชมนี่นะฮะหน้าจอของเขานะฮะอันนี้ต้องบอกนะครับว่ารู้สึกประทับใจมากมือถือราคา สี่พัน เนี่ยคือหน้าจอของเขาอ่ะเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี Plus ใช่ไหมฮะแต่ว่าสีสันหน้าจอท่านผู้ชมเนี่ยดูนะเนี่ยเนี่ยการดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับเอ่อดูโซเชียลดู YouTube Netflix อะไรพวกนี้ครับคือมันทำได้ดีกว่า เอช ดี อาร์ Plus ที่เขาแบบว่าให้มานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีของ Next Vision นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม นี่นะฮะเทคโนโลยี Next Vision ตรงนี้ของเขานะครับก็เลยทำให้มือถือเครื่องนี้นะครับผมมีหน้าจอที่ค่อนข้างที่จะโอเคอันนี้คือผมต้องบอกนะครับราคามือถือ สี่พัน เนี่ยให้หน้าจอมาแบบถูกใจผมมากนะฮะอ่ะต่อมานะครับมาดูเรื่องการใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลการใช้งานทั่วไปนะ อันนี้คือต้องบอกว่าใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกนะครับผมต้องบอกนะครับว่าไม่มีกระตุกคือไม่รู้สิท่านผู้ชมคือแบบราคาเท่านี้อ่ะแล้วก็สเปคอ่ะ ให้มาคือถามว่า มันแบบมีหน่วงๆอะไรให้เห็นบ้างไหมคือจะบอกว่าตั้งแต่ที่ใช้งานมาตั้งแต่แกะกล่องมาจนถึงตอนนี้คือแทบจะไม่มีคือแทบจะไม่มีคือแทบจะไม่มีอาการแหลกอะไรให้ผมเห็นเลยนะอ่าอันนี้ไม่ได้อวยนะคือถ้าดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะฮะแต่มันก็จะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับที่แบบว่าเออเกิดอาการแบบหน่วงๆเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าไม่หน่วงเลยจะหาว่าโกหกใช่ไหมครับมันก็มีแต่โดยรวมครับมันก็ถือว่าทำงานโอเคเมื่อเทียบกับราคาค่าตัวของ tcl 20R 5G นะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีนะฮะ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของกล้องอ่ะอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับกล้องเขาอะถือว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยราคา สี่พัน นะท่านผู้ชม ราคา สี่พัน ให้กล้องมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นปะราคา สี่พัน นะครับให้กล้องมาทั้งหมดสามตัวนะฮะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็นกล้องสามตัวนะครับตัวความละเอียดของภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่น่าประทับใจเท่าไหร่แต่มันมีแต่นะท่านผู้ชมถ้าเราลองนึกถึงราคา สี่พัน ใช่ไหมครับให้กล้องมาสามตัวกับความละเอียดที่ได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะฮะเวลาไปถ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามว่าโอเคไหมสีสันใช้ได้นะครับแต่ความละเอียดเนี่ยอาจจะแบบว่าเออไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะ ถามว่าลงโซเชียลได้ไหมลงได้นะครับแต่ว่าขอเน้นว่าเออการถ่ายวิวถ่ายอาหารอะไรเงี้ยในที่ที่มีแสงพอสมควรเนี่ยถือว่าโอเคนะฮะการถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า ทำได้ครับผมถ่ายโอเคดูรู้เรื่องว่าเราถ่ายอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับเดี๋ยวถ้าพอแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับผมของ TCL 20R 5G นะฮะ โดยความละเอียดที่ใช้ตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ เดินถือวิดีโอถ่ายปกตินะฮะ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับว่าวิดีโอกล้องหน้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เราหมุนไปรอบดูนะฮะ นี่นะฮะ อืม การวัดแสงเป็นไงครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะโอเคไปครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอกล้องหน้าของ TCL 20R 5G นะฮะ ทดสอบวิดีโอกล้องหลังนะฮะ ถ่ายด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ อันนี้ถ่ายด้วยความละเอียดสูงสุดของกล้องที่ทำได้นะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าประสิทธิภาพของกล้อง TCL 20R 5G จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดินถือถ่ายปกตินะท่านผู้ชมนะ อ่าลองดูความละเอียดนะฮะ ว่ายังไงกันบ้าง แสงสีเสียงนะครับ อ่า ลองวิ่งดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คุณภาพของกล้องจาก TCL 20R 5G นะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นภาพนะครับผมแล้วก็วิดีโอนะครับผมที่ผมได้ไปถ่ายมาจาก tcl 20R 5G เครื่องนี้นะฮะอันนี้ต้องให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะครับว่าพอเห็นภาพเป็นยังไงบ้างรับได้หรือเปล่ากับมือถือ ห้าจี ราคาแค่ สี่พัน นะต่อมานะครับผมมาพูดถึงเรื่องเกมกันบ้างนะครับเกมที่ผมจะทดสอบให้ท่านผู้ชมดูวันนี้มีสองเกมนะผมนั่นก็คือ rov และ pub g นะครับโดยที่เล่น rov นะผมก็คือ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเล่นไปอัดหน้าจอไปนะครับไม่มีกระตุกนะแต่มันจะมีอย่างหนึ่งครับผมเวลาเราเลื่อนแถบหน้าจอลงมาครับคือต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเออเนี่ยมันจะเป็นตามรูปนะครับพอเลื่อนหน้าจอมาปุ๊บไอ้แถบข้างบนนะครับสีเทาๆอ่ะมันไม่หายไปท่านผู้ชมคือผมก็เอ๊ะพยายามลบเกมแล้วโหลดใหม่พยายามลบเกมแล้วโหลดใหม่ มันก็มันก็เป็นแบบนี้เออหลายๆรอบคือครั้งแรกครับมันจะไม่เป็นแต่ถ้าเราแบบว่าสไลด์หน้าจอลงมาเพื่อดู notification ต่างๆครับผมรอบสองอ่ะมันจะเป็นอันนี้ผมสังเกตหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่รู้นะครับว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่าอ่ะแต่พอมาเล่นเกมแบบ pub g ครับผมพยายามที่สไลด์มาดู notification ใช่ไหมครับปรากฏว่าของ pub g ไม่เป็นอันนี้อาจจะเป็นที่แอปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูเกมกันบ้างนะครับว่า rov และ pub g จะเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาเสริมนิดนึงนะครับสำหรับเกม rov เนี่ยผมก็เปิดสุดเท่าที่เปิดได้นะฮะก็ลื่นไหลดีไม่มีกระตุกนะครับเพราะว่าเกาะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด frame rate นะฮะส่วนเกม pub g ที่เล่นมานะครับผมก็ไม่ต้องหัวเราะตกใจนะครับผมเน้นสายซิ่งอย่างเดียวเนาะก็เล่นได้ดีไม่มีกระตุกนะฮะต่อมานะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับอันนี้หลายคนคงกังวลใช่ไหมฮะแบตเตอรี่เนี่ยคือต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้แบบสูบแบตขนาดนั้นนะคือถ้าถามว่าเออเอาไปเล่นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมสัก ห้าหก ครั้งหรือแบบอ่ะเล่นเกมประมาณสิบรอบเลยดีกว่าอ่ะสิบรอบนะฮะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทั้งวันนะถามว่าอยู่ได้ทั้งวันไหมเอางี้ดีกว่าตั้งแต่ หกโมงเช้าอ่ะจนถึงหกโมงเย็นอ่ะบอกตรงนะครับว่าอยู่ได้แต่ถ้าถามว่าทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับคือยังไงก็ต้องชาร์จเนาะ แล้วที่สำคัญอ่ะหัวชาร์จที่เขาให้มาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิบแปดวัตต์นะฮะ ถ้าชาร์จของเขาเองเนี่ยชาร์จไม่เร็วนะครับผมก็มีอะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์ชาร์จเข้าไปนะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันขึ้น fast charge แล้วทำให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะรองรับ fast charge ได้ไม่เยอะน่าจะประมาณ สิบแปด วัตต์หรือ สิบ วัตต์ประมาณนี้นะอาจจะลืมๆไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะโดยรวมนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ TCL 20R 5G เครื่องนี้นะผมจะบอกว่าผมถือไปควบคู่กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra 5G นะท่านผู้ชมคือใช้งานคู่กันนะเพราะว่าอันนี้จับสัญญาณ ห้าจี ค่อนข้างจะโอเคนะฮะอีกเรื่องท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่จะซื้อไปรับงานขับไรเดอร์ต่างๆนะอันนี้ต้องขอแจ้งกันนะครับว่ามือถือเครื่องนี้สู้แสงได้ไม่โอเคนะครับแบบ ต้องบอกท่านผู้ชมว่า พอเอาไปใช้งานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบเปิดสุดแล้วนะครับคือสู้แสงไม่ได้นะครับถ้าจะเอาไปใช้งานแบบว่าขับไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเน้นการใช้งานทั่วไปมากกว่านะครับเป็นเครื่องสำรองนะครับแบบว่าเอาไปใช้งาน ห้าจี เล่นโซเชียลต่างๆเล่นกงเล่นเกมแบบเนี่ยคือใช้ทดแทนได้เลยนะฮะสำหรับประสบการณ์การใช้งาน TCL 20R 5G ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับผมจะซื้อมาใช้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่น่าเกลียดนะครับผมซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะอ๋ออีกอย่างท่านผู้ชมเรื่องลำโพงอันเนี้ยก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นลำโพงลำโพงเดี่ยวใช่ไหมเสียงมันก็จะออกไปทางแบบแสบๆแก้วหูนิดนึงนะฮะก็ เอ่อ แล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะแต่ว่าถ้าใส่หูฟังอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะฮะ โดยภาพรวมของมือถือรุ่นนี้นะครับผมถ้าจะซื้อซื้อได้นะครับไม่ต้องคิดมากเพราะว่าคุ้มค่าราคาแน่นอนนะแต่ถ้าจะเอาไปใช้กล้องอย่างเงี้ยคือต้องบอกเลยว่าอย่าทำนะครับเพราะว่าไม่คุ้มแน่นอนนะฮะ TCL 20R เครื่องนี้นะครับผมจัดเป็นมือถือ ห้าจี ที่สเปคคุ้มค่าราคาน่าคบนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย